สบายดีน้ำท่วม
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปที่เรามาร่วมรวมกันนะคะ ในการทำงานมหา Big Cleaning Day ที่เราให้ชมบรรยากาศก็คือที่เฮือนฝั่นเซี่ยวนะคะ ก็ไว้ที่เราจะไปดูตรงไหนบ้างมีตรงไหนอีกบ้าง เราก็จะพาไปชมไปดูกัน
ฟ้าคืนลมทะเลเมฆหมอก กางปีกน้อยๆบินตามพ่อไป จะสูงจะสุดท้ายท้าไม่หวั่นฝากฝันสุด
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิกากันทวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้ก็พา เพื่อนๆพี่ๆขัดพื้นที่เฮือนโสเลค่ะ ก็มีจำนวน ก็มากเหมือนกันค่ะ เพราะต่างพุทธานค่ะ ก็กว่าจะเดินมาถึงที่เผิงกันค่ะ ก็เจอ อุปสรรคตั้งมากมายค่ะ น้ำท่วมเยอะมากเลยค่ะ ก็เจอ พวกงูอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ไปให้สุดฝัน แดดร้อนลมแรงจะทานจะทน ฝึกฝนบินบนทลาลงต่ำ เรียนรู้ซ้ำๆเพิ่มความมั่นใจ พ่อสอนให้แกร่งกล้าทวนกระแส อย่าพาบินลงติดความสบาย โรยรินน้ำใจ